ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูน้ำเหมืองนะครับ เหมือง อันนี้เป็นเหมืองแล้วก็ ข้างหน้าผมด้านข้างทางนี้จะเป็นคลองนะครับ คลองของ แล้วก็เป็นที่เก็บกักน้ำของบ้านขามนะครับ บ้านขามโนนสันติ ตำบลบิง หมู่9 อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ ดู เหมืองนะครับ เหมืองที่เพิ่งขุดลอกไป ช่วง เดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับ ปูปลาหน้าน้ำก็จะเยอะหน่อย ครับ เขาเขียวเลยนะครับ เขา เดี๋ยวพาไปเลย น้ำตกมาอีกสักหน่อยก็ คงจะ เต็มลำหมดนะครับ ครับ น้ำเต็มเลยขาว ครับ แฉะแฉะ วันนี้จะวิ่งไป ดูไอ้น้ำมูลนะครับ น้ำมูลหนุนขึ้นมา เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้ บ่อน้ำนะครับ สระน้ำประปาของหมู่บ้านครับ อยู่ นี่ ครับสระน้ำประปาหมู่บ้าน เดี๋ยวเราไปดูน้ำมูลนะครับ น้ำมูลขึ้น วิ่งไปด้วยนะครับ ไม่มีตัวช่วยนะครับ กล้อง เล่นเองเลย ครับ ดูธรรมชาติกันนะครับค่ำๆโอ้ เชิงมาค่ำขวดนะครับ ครับ น่าจะ ประมาณสัก อาจจะ6 โมงได้เลยครับ6 โมงกว่า นู่นก็เป็นนั่นทุ่งนาทั้งหมดเลยครับ ใช้ ภาษาโคราชบ้านเองนะครับวันนี้ ภาษาโคราชบ้านเอง ครับ นี่นะครับ มอไซค์ ขับมาก็ เชิงยินลงมายากครับ ครับ วันนี้ไม่รู้จะเดินลงไปได้ไหม เลอะ ทางอย่างเลอะเลยครับ พาไปดูครับพาไปดู นี่ครับ น้ำจากสระนี่ก็ไหล ลงไปทางนี้ ที่นี่น้ำ ทางมูลก็ดันขึ้นมา ครับ นี่มีแต่น้ำนะครับทางนี้ น้ำเดี๋ยวพาไปดูครับ วันก่อนเนี่ย ตรงทางตรงนี้น้ำยังไม่ดันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ดันขึ้นมาแล้ว ถ้าอีกสักหน่อยก็ อาจจะ ไม่เหลือแล้วครับ นู่นครับทางนู้นขาวแผลบเลย ครับเห็นนะ เป็นน้ำมูลนะครับ ตรงหน้า ผมชี้ไปทางนู้นก็จะเป็นฉันเพนนะครับ ที่มันติดกับมูลมา น้ำก็ดันขึ้นมาสูงแล้วครับ นี่ครับตกมาอีกสัก2 วันนี่ก็ สงสัยได้ หาซื้อมองนะครับซื้อมองมาดักกัน ปลาขาวไปทอดกินอร่อยอร่อย ครับ นี่แหละครับ ก็ เอา แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นการสนทนาภาษาโคราช นิดๆหน่อยๆนะ มาดูน้ำนะครับน้ำก็เหมืองครับฝั่งเหมือง ของ เป็นคลองนะครับคลองของ บ้านขามโนนสันตินะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ไม่ดีกว่า